เราจะเรียนเรื่อง suffix โดยจากครั้งที่แล้วเราจะรู้ว่า prefix คือบอกเปลี่ยนความหมายถูกไหมแต่ถ้าเป็น suffix จะบอกจะเปลี่ยนหน้าที่โอเคนะถ้า suffix จะเปลี่ยนหน้าที่โดยที่ก็ดูตามชีตครูเลยละกันนะก็ไปท่องตามมันนั้นแล้วกันเอ้ยครั้งที่แล้วครูบอกว่าครูจะทดสอบนะแต่ช่างมันเถอะไม่ต้องทดสอบอะไรหรอก <laughs> พอได้แล้วมั้งอย่างแบบกรณีนี้นะ inaudible เดี๋ยวเอาลองทดสอบนิดนึงเนาะว่าเฮ้ยยังพอจำได้ไหมถ้าสมมุติว่าครูบอกว่า audible audible ก็คือได้ยินเนาะได้ยินหรือฟังได้พอ inaudible ปั๊บมันก็น่าจะแปลว่าไม่อะไรไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เนาะไม่ได้ยินเห็นไหม inaudible ไม่สามารถฟังได้ไม่สามารถฟังได้แล้วกัน inaudible เราจะเจอคำ audi อะไรแบบนี้ในกรณีที่มันเป็น auditorium อะไรเงี้ย audience มันจะมีศัพท์ที่แบบ audience แปลว่าผู้ฟังผู้ฟังเนี่ย audience นะ audio ก็คือเป็นแบบเหมือนวิดีโอเนาะที่แบบวิดีโอมันเป็นภาพแต่ audio เป็นเสียงถูกไหมโอเคแล้วก็มี dismiss dismiss dis ก็คือไม่ miss ก็คือเจอกันตรงกลางไม่ได้เจอกันตรงกลางก็คือมันออกไปจากตรงกลางมันคือส่งหรือว่าบางทีก็แปลว่าเลิกก็ได้สมมุติว่าเอ้ยเราทำเคยเป็นไหมตอนเด็กๆตอนเรียนพละหรืออะไรแบบนี้ก็จะมีปรบมือ3ครั้งแล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็ปรบมือ3ครั้งแล้ว dismiss <laughs> อย่างเงี้ยเคยเจอคือเราไม่ได้พูดคำว่า dismiss เราพูดว่าอะไรเลิกเลิกกล้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมภาษาอังกฤษคือ dismiss
ใช่
เขาจะใช้ dismiss พอแบบแถวตรง attention อย่างเงี้ยแถว
อืม
ตรงจะ attention นะโอเค transport port ก็คือการจริงๆมันแปลว่าท่านะก็คือการถือแบกออกไปเนาะถือแบกพอมันข้ามการถือแบกออกไปมันคือขนส่งเนาะ unsubscribe subscribe scribe คือเขียน sub แปลว่าใต้เขียนไว้ข้างใต้เนี่ยคือการสมัครหรือการลงชื่อนะเขียนไว้ข้างใต้แล้วก็ unsubscribe ก็คือฉันเลิกจากการที่ฉันสมัครไว้แล้วอ่ะ unsubscribe ก็คืออะไรอ่ะถอนตัวใช่ไหมถอนตัวจากการสมัครโอเคแต่ว่า pre แปลว่าก่อน dict แปลว่ากล่าวกล่าวไว้ก่อนก็คือการทำอะไร
ใน
ทำนายเนี่ย remit remit อันนี้ mit ก็มันก็คือเจอหรือส่งออกไป remit เจออีกครั้งส่งอีกครั้งมันก็น่าจะแปลว่าอะไรอันนี้มันไม่ได้ตรงตัวเป๊ะๆนะ remit ก็ได้ก็ คือปกติมันก็คล้ายๆกับ dismiss เมื่อกี้อะที่แปลว่าเลิกล้มล้มเลิก หรือว่าส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ ส่งทางไปรษณีย์โอเคไหม ส่งเงินเป็นการส่งเงินทางไปรษณีย์ นะ remit แต่จริงๆแล้วมันปัจจุบันนี้มันไม่ค่อยส่งทางไปรษณีย์แล้วเนาะ คำศัพท์คำนี้มีหลายความหมาย ส่งเงินทางไปรษณีย์ส่งเงินทางไปรษณีย์หรือการอะไรอ่ะ การเลิกล้ม เลิกล้ม ส่วนยกเลิกอะนะยกเลิกเลิกล้ม cancel cancel หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพักผ่อนผ่อนคลายผ่อนคลาย ที่บอกว่าเฮ้ย มันไม่ได้ตรงตัวเป๊ะส่วนใหญ่ remit คำนี้แปลว่าผ่อนคลายด้วยซ้ำไป remit เนี่ยใช้ตัวนี้ มากกว่า หรือแบบ
คือแปลได้สามแบบอะค่ะ
มากกว่านั้นอีก <laughs> มากกว่านั้นอีก แปลว่าเลื่อนก็ได้ เลื่อนออกไป เลื่อนออกไป ผัดผ่อนเลื่อนออกไป remit หรือว่าแปลว่ายกโทษให้ก็ได้ ยกโทษให้ โหเยอะไหม เยอะเนาะคำนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันแปลไม่ได้ตรงๆเป๊ะๆหรอกนะแต่มางั้นอาจจะจำสำคัญเนี่ย ส่วนใหญ่คุณจะเจอในความหมายที่แปลว่า ผ่อนคลาย ยกเลิกและผ่อนคลายนะยกเลิกและผ่อนคลาย ยกเลิกหรือยกโทษให้มันก็ไปเดียวกันเนาะไปด้วยกัน ประมาณนี้ encounter counter แปลว่าอะไรนะ counter hetero โทขัดแย้งกัน พอมัน encounter ปั๊บ nm เข้าทำแนะนำ intro ใช่ไหม nm เข้าทำแนะนำ intro encounter มันจะแปลว่าอะไร เป็นยังไงดี
เข้าไปเหรอ
เออ มันก็คือการเผชิญหน้า การเผชิญหน้ากัน โอเคไหมเผชิญหน้ากัน หรือแข่งขันกันก็ได้ encounter แข่งขัน เข้าไปเผชิญหน้ากัน โอเค
N N แปลว่าแบบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่า ใช่ใช่เป็นคล้ายๆเข้าไปเผชิญหน้ากัน encounter แล้ว counter มันขัด
คำว่า N N คือแปลว่าในอะค่ะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
หรือว่า
in หรือ en คล้ายๆกัน คือมันแปลว่าทำให้ก็ได้ เช่น enlarge enlarge large แปลว่าใหญ่ enlarge ก็คือทำให้มันใหญ่ โอเค จริงๆมันก็คือ in นั่นแหละ พอมันเข้าไปในความใหญ่ มันก็เลยทำให้เกิดสิ่งนั้น โอเคนะ ประมาณเนี้ย เหมือนครั้งที่แล้วเจอคำว่า
แล้วเคาน์เตอร์แปลว่า
counter ก็เหมือน counter อ่ะ ตัว counter มันก็คือเราไปเผชิญหน้ากันใช่ไหม
โอ้
counter แล้วก็ไปเผชิญหน้ากัน encounter แปลว่าเผชิญหน้า ต่อมา Offer มันมาจาก ferre ferre นี่คือแปลว่าแบกหาม ferre ในภาษาพวกละติน
ฝรั่งเศส
ประมาณนั้นแหละ ferry มันคือ carry นะเหมือนเรือเฟอร์รี่อย่างเงี้ยเรือไว้แบกเนาะ ferry นะ off ก็คือออกไปออกไปจากการ fer การ ถือไป offer
ถึง
มันไม่ได้ตรงตัวนะ แต่มันแปลว่าเสนอ เสนอ offer เสนอให้ โอเค offer แล้วก็ต่อไป เดี๋ยวมันเป็นภาษาอะไรนะ inferior inferior ครูยังไม่ได้ดาวน์โหลด Oxford โอเค มาละ offer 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 offerre คือเป็นรากศัพท์ละตินเนี่ย มันจะเป็น ferre เนี่ย ferre เขาบอกว่า sorry เดี๋ยวก่อนนะ มันเลื่อนมาจาก offer offerer offerere ferre มันเป็นฝรั่งเศสจริงๆด้วย Germany French offrir offrir แปลว่า express primary sense origin bestow ให้ยืม ช่างมันเถอะมันยากไป <laughs> โอเค offer แปลว่าให้
อืม
โอเค offer เสนอให้ นะ โอเค inspect spect แปลว่าเห็น เห็น in ก็คือข้างใน เห็นแบบข้างในละเอียดคำนี้แปลว่า ตรวจสอบ ตรวจสอบ epi
สเปคแปลว่าอะไรนะคะ
epi เห็นมองเห็นอย่างเช่นspectacles อย่างเงี้ย spectacles ก็คืออะไร แว่นตาใช่ไหม ตัวเนี้ยมันก็คือ Oculus แว่นตา
ไม่ขยาย
แว่นตาเลย แว่นขยายเป็นอีกตัวหนึ่ง ถ้าแว่นขยายสเปคมันจะเป็นอะไรอ่ะ แว่นขยายแบบ ยังไงดีอ่ะ มันจะมีแว่นขยาย มันจะเป็นพวก scope มันจะมี scope scope เนี่ยมันจะมีตัวการมองเห็นขอบเขตของการมองเห็นถูกไหม ใช่ไหม ขอบเขตของการมองเห็น
ค่ะ
ถ้าเป็น telescope tele ก็คือไกล มองเห็นในระยะไกล อย่างเงี้ย คือจุลทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์ แต่ในขณะที่แว่นขยาย แว่นขยายคุณนึกอันอื่นไม่ออกจะเป็น magnifying magnifying magni ก็คือคำมหาน่ะมหึมหึ magni เนี่ยมหึมา ify ก็คือทำให้มันใหญ่ขึ้น magnifying glasses magnif อันนี้มันจะเป็น แก้วเนาะเป็นกระจกเนาะแล้วก็ขยายเกิดการรวมแสงอย่างนี้โอเค magnifying glass magnifying glass เป็นแว่นขยาย ตัวนี้เป็นแว่นขยาย ไม่เหมือนกันเนาะ โอเค telescope เอ้ย telescope มันเป็นกล้องโทรทัศน์ปะ sorry <laughs> ขอโทษขอโทษเรียกผิดนะ อันนี้ต้องเป็น อันนี้เป็นโทรทัศน์ กล้องโทรทัศน์ไม่ใช่โทรทัศน์ถูกไหมกล้องโทรทัศน์ไม่ใช่ television เนาะคนละอันเนาะ อันนี้เขียนว่าโทรทัศน์แบบนี้ การเขียนภาษาไทยที่ต่างกันก็ช่วยแยกความหมายด้วย โทรทัศน์ กับ telescope telescope ไว้ดูดาว เนาะแต่ในขณะที่ถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์จะเป็นอะไร จุละก็คือเด็กเล็กๆเล็กๆเรียกว่า microscope โอเค microscope เนี่ยแต่คำว่า spect เนี่ยแปลว่ามองเห็น spect spect อันนี้เป็นสเปคของฉันสเปคก็คือ สมมุติเวลาสเปกตรัมเนี่ยสเปกตรัมมันก็คือการกระจายเอาแสงออกมาใช่ไหมจาก แสงขาวเนาะผ่านปริซึม ผ่านปริซึมเกิดการหักเหของแสงออกมาเป็นแสงสีรุ้งใช่ไหม ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงพวกนี้เป็นสเปกตรัม โอเคมันกระจายมีเฉดของสีแตกต่างกันสเปกตรัม ต่อมาถ้าเป็น spectacles spectacles คืออะไรต้องมี s เสมออันนี้คือแว่นตา โอเค spectacles คือแว่นตาในขณะที่แปลว่า spectacular spectacular ตัวนี้ ลงท้ายด้วย ar ตัวนี้จะเป็น adjective จะแปลว่า ตระการตาตระการตา โอเคตระการตา โอเค spectacular โอเคเพราะฉะนั้นพวกนี้เกี่ยวกับตาเกี่ยวกับการมองเห็นใช่ไหม หรือว่า despicable อันนี้ despicable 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 able ก็คือสามารถเห็นได้นะแต่พอมันดีปั๊บมันคือลดความเห็นได้อันนี้แปลว่าน่ารังเกียจ despicable นะน่ารังเกียจเพราะมันอู้ฉันไม่อยากมองเลย despicable ใช่ไหม despicable oh sorry ไม่ใช่ table cable despicable นะโอเคไหม เห็นเนี่ยคือเพราะว่ามันลดการมองเห็นได้ฉันไม่อยากเห็นเลยนะ despicable เนี่ยหรือว่ามันเขียน despicable แป๊บหนึ่งนะขอเช็คคำ despic อ๋อ speak มันเป็น speak นะ despicable นะ despicable มันเป็น spic หรือ spec ก็คือตัวเดียวกัน despicable แปลว่า น่ารังเกียจเลวทรามต่ำช้า โอเคไหมน่ารังเกียจมาก เพราะมันลดการมองเห็นนะโอเค เพราะฉะนั้นอ่านจำว่า spic spec spec แปลว่า spic spec spec แปลว่าตาหรือการมองเห็น โอเค นี่ก็ได้ศัพท์มาเพิ่มอีกละ ต่อมา epilogue logue ก็คือคำพูด epi ก็คือupon ก็คือพ้นเหนือท้ายก็ได้ อันนี้แปลว่าบทลงท้าย บทละครจบอ่ะ บทจบของละคร บทจบของละครเนี่ย
มันแยก
มันก็จะ
คำว่าอะไรนะคะ
epi epi ก็คือปลายท้ายนะปลายท้ายสูงสุดอะไรประมาณนี้แล้วก็ logue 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 ก็คือ language หรือคำพูดนั่นเอง logue ต่อมา anti anti ก็คือขัดแย้ง antigen เรารู้จัก antibody ใช่ไหม antigen นี่ก็คือแบบgen gen คำนี้ก็คือรากศัพท์คำเดียวกันกับคำชันชันในภาษาที่เป็นคนคำว่าชนในภาษาไทยที่แปลว่าคนโอเคไหมชนชนะประชาชนอย่างเงี้ยนึกออกปะ gen คือคำเดียวกัน gen สันสกฤตบาลีมันจะเป็นคำว่าชันอย่างเงี้ยก็เป็นที่มาของคำว่า gene เนี่ยเป็นเกี่ยวกับคนแอนติเจนเนี่ยมันเป็นตัวอะไร ตัวสารกระตุ้นแอนติบอดีถูกไหมมันต้องเกิดแอนติเจนก่อนแล้วมันจะเกิดแอนติบอดีนะก็สิ่งที่แบบมันต่อต้านอยู่ในคนก็เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันนะแต่ถ้าภูมิคุ้มกันจริงๆ มันจะใช้คำว่า immune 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 เนี่ยออกเสียง immune <laughs> ออกฟังแล้วเราแต่ฟังแบบภาษาไทยเนาะก็จะเป็น immune แล้วกันนะ พูด immune ซึ่งมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากรากศัพท์ว่า im เนี่ย im ก็คือไม่ munis munis ตัวเนี้ยก็คือready for service เหมือนเมนูอะไรแบบเนี้ย munis เนี่ยก็จะเป็นพร้อมที่จะอันนี้แล้วนะถ้ามันมี immune ก็คือตัว resistant อะตัวภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันนะให้มันไม่พร้อมที่จะทำงาน ให้ตัวอะไรอ่ะ ตัวเชื้อโรคไม่พร้อมจะทำงาน อันนี้ครูก็ลึกไปนะ empathy pathy คือความรู้สึก empathy ก็คือร่วมรู้สึก อันนี้แปลว่าเห็นใจ มันจะใกล้ๆกันกับคำว่า sympathy sympathy sim ก็คือ same same อันนี้ก็เห็นใจเหมือนกัน โอเคไหม อันนี้ empathy เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนคุณลักษณะในปัจจุบันในโลกสังคมปัจจุบัน เราควรที่จะเห็นempathy คนอื่นคือยังไง ควรเอาใจเขามาใส่ใจเราแบบเนี้ยเขาเรียก empathy โอเคไหมคือเราเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของเขาอะนึกออกปะเอาใจเขามาใส่ใจเรา แต่ sympathy คือสงสารไปเลย ตัวนี้คือสงสารนะสงสาร โอเค inter ก็คือในระหว่างนะ mediate ก็คือกลาง ในระหว่างกลางก็คือท่ามอยู่กลางกลางอ่ะขั้นกลางอย่างเราเป็นนักเรียนระดับ intermediate ก็คือนักเรียนระดับกลาง ต่อมา destruction destruction destroy คำนี้มาจาก destroy D ก็คือลดลงใช่ไหม struct ก็คือสร้างสร้างให้มันลดลงมามันก็เป็นไง พัง destruction เป็นการพัง โอเค ต่อมา superimpose impose pose มันคือตำแหน่งหรือการอะไรอ่ะ การยืนอยู่ หรือการมีอะไรดี superimpose เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่แบบ เราใช้คำว่าอะไรดี superimpose super คือเหนือใช่ไหม impose คือimpose มันคือวางลงตำแหน่งนั้นๆนะแบบ super ไปเรื่อยๆอ่ะ super ก็คือเหนือไปเรื่อยๆ แบบนี้มันก็คือการซ้อนทับกัน ซ้อนทับกันนะหรือว่า overlay overlay ก็ได้ overlay วางซ้อนกัน overlay แบบวางซ้อน จะไม่เหมือนกับ overlap overlap นี่เป็นการวางเหลื่อมกันนะ overlap จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่า overlay จะเป็นอย่างเงี้ยซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะมีสิ่งที่ super ก็คือสูงสูงกว่าใช่ไหมภาษาสันสกฤตก็คือสุภะคือดีกว่า super super supreme โอเค อ่ะ อันนี้คือแบบนี่แค่ทวนนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้เริ่มนะ โอเค นะไม่ต้องโฟกัสมันมาก แค่ให้รู้ศัพท์บางอันนะ ทีนี้มาดูในส่วนที่เราจะวันนี้ งั้นต้องเริ่มตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยว stop ตัวนี้เพื่อจะให้ดูง่ายๆ stop.